เอาลวดเล็กลวดมัดเลยเนาะคักเนะาะที่กะปูตอกเลยเจ้าเห็ดสันโพเจ้าเห็ดสันโพดคือเห็ดอันนั้นลลลแล้วล้วใช้แยงมาฮะเพราะที่ว่าเห็ดผัดปูดแหยงแล้วเห็ดซีดงช่วงไปทั้ง้ายมันก็ยอ้ยอนนงย้อนนงเสน้นอาหาไว้มันเข่าไปวิตแทมกับ ปากรมมันก็นลอยลอยไปต๊รอยไปต๊ออตข,ข,ขากไปยามดีทั้งขางมันนี่ก็ชายสอนไวสเนี่นยใส่ป่าจักมือเราจะเห็ดนี่ต่อมือขีไม่กนะ็เห็ดทีเดียวเนอ้อก็เชียงเสียง,ยงสี เบิง่งพี่ดีหรือ่เือทังมาเบิ่งทั้งกลนก่อนเบิ่งวิธีเห็ดดีก่อนรืมอรืลำว่าเห็ดเะหึง บ้านเท่ากันม่แต่เห็ดดีไปเสียแต่เก่าไปไม่เคยได้เหตุเออเห็ดดีตะกีนี่ปลามันกระสิเข่ามาพี่เนาะเข่ามาพี่เจ่าะนี่เนาะเสียงลงมาพี่ต่อจุดลงมาพี่ คือกล้วยเล่สําหรับเอาก็ไม่ใจพ่อไมใส่่บอกนี่ใหม่ตาเปียช่วงอันน้บอเน้นะฝนตกลงมาไม่ยามเลยบ้านคูคักนี่นี่เนาะ ทางข้างเลยทีข้างลยเอโอ้ยขันมะเหตุอยู่พี่แล้วกับโมเหตุแล้วขอกระขันขมีบนเหตุอยู่พี่ละโอพี่หนาคอนเหตุดีเลยวา่าเกาิกอ่ะฟานขันนั่นขืนถั่ดไวเหตุอ้อก,ก,กิกอ่ะไปลงมาี่ ชื่อชวน้อยถ้าโฮมพีไรต์เชเอหิอ่ะพระกะต่ายในเจ้าสารจะเพีนี่ฮะหนึ่งสองสามสี่